ครับ สวัสดีครับ พบกับ Champ cCrown นะครับ ที่งาน Motor Show ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ วันนี้นะครับเราพบอยู่กับเจ้าตัว Ford Ranger MS-RT นะครับ ที่ยังเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ Ford MS-RT คืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับที่ยังไม่มีจำหน่ายในไทยนะครับ ตัว MS-RT เนี่ยย่อมาจาก M Sport Road Technology นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย MS-RT เนี่ยเขามีประสบการณ์อยู่ในแวดวงแรลลี่นะครับมากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้มาจับมือกับทางวิศวกรทาง Ford นะครับผมอ่าไปดูไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่าคันนี้มันมันยังเป็นคอนเซปต์ที่เอาตัว Ranger Wildtrak มาตกแต่งให้ดูเฉยๆนะ ยังยังไม่เป็นเครื่องดีเซล วี หก นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของสเปคยุโรปเนี่ย ก็คือจะเป็นสเปคเต็มก็คือจะเป็นเครื่องดีเซล วี หก นะครับ อ่า เรามาดูชุดแต่งภายนอกกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่ครับกระจังหน้าออกแบบใหม่นะครับ มาพร้อมสีดำเงานะครับ พร้อมโลโก้ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี อย่างสวยงามนะครับ ส่วนกันชนนะครับ ดูครับสรีระของเขาออกเป็นแนวสปอร์ตอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็ถูกหลักทิศทางลมกลศาสตร์ด้วยนะครับ เวลาวิ่งนะครับ ต่อมานะครับโป่งด้านข้าง โป่งด้านข้างนี่คือสวยสุดนะครับ เป็นโป่งตัวนี้นะครับ มันก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับอ่าเห็นไหมโป่งเนี่ยจะไม่มีคิ้วเหมือนกับตัวเดิมๆมาแล้ว ตัวนี้จะดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับผม แล้วก็นี่ครับมาพร้อมช่องลมทางด้านนี้นะครับอ่าช่องลมทางด้านล่างนะครับ ตัวนี้ออกแบบสวยผมชอบนะ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่าพร้อมยาง Continental นะครับสองเจ็ดห้าทับสี่ห้าขอบยี่สิบเอ็ดนะครับผมและที่สำคัญเลยรถคันนี้นะครับ โหลดโหลดลงมานะครับ โหลดจากโรงงานเลย ก็คือว่าของเดิมสูงเท่าไหร่คันนี้โหลดลงมาประมาณสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เนี่ยดูดีไซน์ด้านข้างนะครับ พวกชุดสเกิร์ตนะครับอ่าชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ มือจับเป็นดำเงานะครับอ่านี่มาดูด้านหลังดีกว่า
โอเค
ด้านหลังนะครับ
แล้วก็สำหรับ product ใหม่
ด้านหลังเนี่ยผมชอบมากเลย
ทราบ นะคะ
ตูดเป็ด
ย้ำแค่สีแค่นั้นเลย
ตูดเป็ดคันนี้สวยมาก แล้วก็มีสัญลักษณ์พร้อมโลโก้ MS-RT นะครับพร้อมมากันชนท้าย
สีเอาเดิมนะคะ สีที่เราจะ drop มา
นี่กันชนท้ายนะครับตัวเนี้ย
ตั้งแต่เอ็กซ์ แอล Plus นะคะไปยัน
ทำเหมือนเป็นกึ่ง diffuser นะครับ เวลาลมวิ่งมาปุ๊บมันจะตัดเข้านี่โห
ส่วนตัวที่จะเพิ่มเข้ามาคือ L
สวยจริงๆ คันนี้ผมยอมรับเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ภายในกันดีกว่า ตรงนี้เลย นี่ครับ นี่มี wing มาให้ด้วยด้านบน
แต่
ซึ่งแบบโอ้โอเคเลยคันนี้ ถ้าเกิดว่ามีขายมีขายในไทยนะ สุดจัด
ไว
ดูที่ภายในนะครับอ่าภายในตัวนี้เป็นเบาะ bucket seat นะครับ ที่ออกแบบมาเฉพาะตัว MS-RT โดยเฉพาะนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ MS-RT ของคันนี้สุดยอด ถ้าหากว่ารถคันนี้มีจำหน่ายเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวผมจะรีบแจ้งทันทีเลย ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับคันนี้เพราะสวยสุดๆนะครับ ก็ถ้าหากว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็สามารถมาพบกับแชมป์ได้ที่งาน Motor show ได้นะครับสองพัน อ่าในงาน Motor show ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ขออนุญาตฝากเบอร์ติดต่อแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด ห้า เก้า สอง นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังไงลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ